เชฟอาร์ต ความมหัศจรรย์ของเชฟกระทะเหล็กประเทศไทย เพื่อนๆใครเคยคิดว่าการทำอาหารเป็นเรื่องง่ายๆหรือไม่ วันนี้เราจะพาทุกคนเข้าไปในวงการเชฟที่มีความมหัศจรรย์และเต็มไปด้วยความมัน เชฟอาร์ต การแข่งขันเชฟที่ทำให้เลือดไหม้ ในวงการอาหารที่เต็มไปด้วยความแข็งแกร่งและความเชี่ยวชาญของเหล่าเชฟทั้งในประเทศและต่างประเทศมีการประชันฝีมือที่ดูเดือดมากๆที่เรียกว่า Iron Chef Thailand One on One Battle ซึ่งเป็นการแข่งขันระดับสูงที่นำเสนอการต่อสู้ของเหล่าเชฟด้วยกันที่นี่ความสนุกและความมันเป็นสิ่งที่ไม่ธรรมดา ในรอบนี้เราจะได้เห็นการเปิดตัวเชฟกระทะเหล็กประเทศไทยคนที่ เก้า ที่มีชื่อเสียงมากคือเชฟอาร์ต ศุภมงคล ศุภพิพัฒน์ผู้ที่มีประสบการณ์กว่า สามสิบ ปี และเป็นเชฟที่คร่ำหวอดในวงการอาหารไทยจะต้องต่อสู้กับคู่ท้าชิงที่ดีกรีไม่ธรรมดาคือเชฟฟิลิปเทเลอร์ เชฟฟิลิปเทเลอร์ที่เป็น Executive Chef จากโรงแรมสยามเคมพินสกีแบงคอกซึ่งเป็นเชฟที่มีความเชี่ยวชาญอาหารตะวันตกและตะวันออกพร้อมกับศาสตร์ของการย่างและรมควันทำให้เขาได้รับชื่อว่าเจ้าแห่งไฟ แมตช์นี้เป็นการต่อสู้ระหว่างเชฟที่มีความเชี่ยวชาญและประสบการณ์ต่างกัน แต่สามารถสร้างความมันและความสนุกได้อย่างเต็มเปี่ยมทั้งสองฝ่ายจะต้องใช้ความเชี่ยวชาญและความสามารถของตนเองในการสร้างอาหารที่เต็มไปด้วยความรสชาติและความสุดยอดจะเป็นการแข่งขันที่เต็มไปด้วยความเจ้าชนะและความสนุกสนานที่ไม่มีที่สิ้นสุด แต่ที่นี้เป็นจุดที่เกิดความคาดหวังและความตื่นเต้นอย่างมาก คือผลลัพธ์จากการแข่งขันนี้จะเป็นอย่างไร เชฟอาจจะสามารถประเดิมคว้าชัยชนะได้หรือไม่ จะเป็นการแข่งขันที่สวยงามและมีความสำเร็จหรือไม่ ทุกคนต้องติดตามกันเพื่อรู้ความจริง และนี่เป็นจุดที่สำคัญที่สุด คือการแข่งขันนี้จะถูกนำเสนอให้ทุกคนได้ติดตามและเพลิดเพลินไปกับความสนุกของ Iron Chef Thailand One on One Battle ในวันเสาร์ที่ หนึ่ง พฤศจิกายนนี้เวลา สิบแปดนาฬิกาทางช่อง เจ็ด เอช ดี ทุกคนอย่าลืมติดตามกันนะ เพื่อนๆจะเลือกฝ่ายใดในการแข่งขันนี้ เชฟอาร์ตหรือเชฟฟิลิป มาฝากความคิดเห็นและเสนอภาพของคุณให้เราได้รู้กันเลยทีเดียว มีความสนุกกับการติดตามและเพลิดเพลินไปกับความมันของเชฟอาร์ต